สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดจะมาอัปเดตกับรถ XLS นะคะ ที่ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูกันค่ะว่าคันนี้มีเปลี่ยนอะไรกันไปบ้าง เริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลย ตัวกระจังตัวนี้ดีไซน์มาใหม่นะคะ ก็คือเปลี่ยนสีด้วยนะคะ สีเทากาไฟนะคะ ตัวขอบกระจังเป็นสีดำค่ะ เป็นดำเงาค่ะ แล้วก็ตัวกระแกรงเนี่ยเขาจะทำเป็นสีเทานะ ส่วนตัวคิ้วครอบไฟตัดหมอกค่ะ เดิมเขาเป็นโครเมียม ตัวนี้ทำเป็นสีดำเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างตัวรถกันต่อค่ะ แม็กขนาด สิบเจ็ด เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าแต่งให้ดูสวยขึ้นนะ คันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำ matte ค่ะ แล้วก็มีแต่งลูกเล่นนะ ตรงระหว่างช่องแม็กนะ เป็นสีเทาค่ะ แล้วก็มีบ้างขีดๆแบบนี้ด้วยนะ คือทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ ยางนะคะ ก็ใช้ยาง Bridgestone สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างตัวรถกันต่อว่าเปลี่ยนอะไรกันบ้าง แก้มข้างตัวนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ กระจกข้างทำเป็นสีดำทั้งตัวเลยนะ ไฟเลี้ยวที่กระจกยังคงมีเหมือนเดิมนะคะ กระจกข้างบานใหญ่เหมือนเดิมค่ะ มือจับเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านท้ายตัวรถนะคะ คันนี้นะคะก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสีกันชนท้ายนะคะ บันไดท้ายก็ยังมีให้นะ นี่ด้านท้ายตัวรถตรงนี้ค่ะ เขาจะเป็นสีดำแบบนี้ กล้องถอยหลังมาแล้วจากโรงงานเหมือนเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่าเปลี่ยนอะไรกันอีกบ้าง ภายในค่ะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของเบาะหนังนะคะ ปกติแล้วได้เป็นเบาะผ้าตัวนี้คุ้มค่ามากๆ คุ้มราคามากๆ ได้เบาะหนังมาจากโรงงานค่ะ เบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายด้วยสีเทาแบบนี้ และส่วนของคอนโซลนะก็ตกแต่งให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะทำเป็นสีดำแบบนี้ทั้งหมดเลย พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าฟังก์ชันที่เขามีมาให้นะคะ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ สามารถสั่งสตาร์ทรถล็อกรถนะคะ เช็คพิกัดรถได้เหมือนเดิมค่ะ ใครสนใจนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษด้วย เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้นเองนะคะ ลดราคาตัวรถไปเลยนะคะ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ มีข่าวสารอัปเดตของ Ford อะไรใหม่ๆนะคะ จะรีบมาแจ้งให้ทุกท่านทราบเลย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย